แล้วอ่ะ
มันใหม่ไง
Good morning ค่ะ พี่น้องค่ะ เช้านี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย กุ๊กกูอยู่ที่ไหนกันเอ่ย เราอยู่ที่บ้านพี่ฝ้ายค่ะ บ้านพี่ฝ้ายนะคะ อยู่ อยู่บ้านอีหยังก็ฮือเราอยู่ขอนแก่น ตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นนะคะ พี่ฝ้ายเราอยู่บ้านอะไรนี่
บ้านน้องกุ้งใหญ่
บ้านน้องกุ้งใหญ่
คนเขาอยู่บ้านใหญ่อะรู้จักไหมเขาใหญ่นะ
เออโอ้โหคนเขาใหญ่นี่ วันนี้เรามากินข้าวกับแม่พี่ฝ้ายนะคะ พี่น้องมาเบิ่งแม่พี่ฝ้ายปานผู้สาวสำหน่อยค่ะ
แม่ ไม่ธรรมดาเลย
เปิดตัว แม่พี่ฝ้าย นิลุบลเพชรบ้านแพง เย
สวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ แบบงามแบบสวย
ปากน้ำ
นี่เจ้าของเชฟกระทะใหม่
แบบหุ่นดี แบบเลิศ
อีหยังอีกอีหยังอีก
นี่เจอคุณแม่ครั้งที่สองแล้วนะคะ แต่ว่าแบบเจอรอบนี้เบิงแล้วใส่สุดเฮงแบบ
สวยเนาะ เอาไปวัดมาค่ะ บุญเขาจี
เออเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC นำเด้อค่ะ
เขาจี เขาจีกับใหม่ใหม่
ใส่เอาเอา
เอาบุญเขาจี้บุญเขาจี้
เอาขาวโป้งมา
นี่ไหนอยู่ไหนแล้วเขาโป่งนะ
ถ่ายรูป
นี่นี่นี่ต้อนดีอยู่นี่
เออ
ไปเอาไปเอา
อยู่นี่
มันมีเรื่องเล่าใช่ไหมแม่
แม่หันทางนั้นนะแม่อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งเปิดตัวแล้วแม่หันทางนั้น
มันมีเรื่องเล่า
เต้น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 เต้
แทนแทนแทนแท น
นบึ้ม
มาก็เตือนเราไฟวัดอ่ะ
มันมีเรื่องเล่าแม่เอาข้าวโป่งมาฝากลูกสาว
อย่างน้ำ GPS
แล้วมัน
อย่างพี่เจดสรุปว่า
ลูกคุ้มแม่ส่ง GPS ให้แม่ก็จี้เขาโป้งไปบัดสุดท้ายก็ภาพที่เห็นแหละเขาโป้ง
ก็เลยใหม่เลยแม่นบ่ครับ
โป้งกันเล่นใหม่
อันบ่ใหม่เราเอาไปวัดแล้ว อันใหม่เราเอาวางไปแค่
นี่แม่พี่ฝ้าย
ลูกกลับมาลูกเข้าใจว่าแม่เอามาแต่วัดลูกก็เลยเฝ้ากินน่ะนะย่านแม่กินที่ได้ได้แม่เป็นผู้จีหา
แม่เป็นคนจี
อุ้ยแต่ว่าเขาจีมันไม่จีงามแท้
โอ้มีกุนเชียงป้าหนูไม่ได้กินกุนเชียงกับข้าวเหนียวนานมากเลยนะ
เอาแม่
พี่น้องคะมาเด้อค่ะ เบิ่งให้เห็นบรรยากาศแบบ
แม่อันนี้มันต้องล้างมันเด้อ
เรียวๆนะคะ บรรยากาศแบบเรียวๆ
บ่แม่นมีอะไข่มดแดงมันสิจับอยู่นะคะ
โอ้
อือ
หวานกันกินแบบ
เวฟกับมีจ้าเอาเวฟเลยจ้า
กุนเชียง
บ้านหนูบ่มี
พ่อไม่กินเหรอ
บ้านหนูบ่มีบ่ได้หมายความว่าบ้านฝ่ายนี้ทุกคนบ่มีได้ลูกหนู
มาไว้เลย
อุ้ยดิบอกคือบอก
อื
บอกแม่บอก
มกินกุนเชียงกับข้าวเหนียว
ไปถึงโทรศัพท์แม่ แม่ดาวว่าสิโทรสั่งเขาเลยอัน
พี่น้องแบบแซ่บ
ปิ้ง ตำสมให้สามรอบแล้วจังแม่ว่างเจ็บบุ้งวันนี้ไงอย่างน้ำเขาจี้ใหม่คุณเธอ
<laughs>
มาเต้ยนอน
แม่พ่อแล้วจ้ะ
เราออกไปสวนเดี๋ยวกับมันแล้วอย่าอายขันคนหลาย
อ๋อนี่พอสีอาย
เราสิอายกระติกน้ำอันอยู่หมองล่างถ้วยนี่เกิดพร้อมไฟ นิลุบลบ่ได้นี่
บึ้ง
อันนี้แม่พรมีอะไรกินบ้าง
เราก็บ่อันเราก็บ่เกษียณมันจักเทื่อ
ว่าต้องกินข้าวช่วงตีสามตีสี่นะแม่แม่ครัวหนึ่งข้าววันนี้
เอาคือได้กิน
กินเลยไปเอาข้าว
ทำยังไงล่ะบัดนี้
โอ้
เพิ่งจะได้กินข้าวผู้เดียวเนาะ
เออคือได้กินข้าวคือหมอลำคือบ่ได้กิน
หมอลำหมอลำก็บ่ได้กินข้าว
ไปกินข้าวฮ้อนไร
เอ
ย่างกับตำบักหุ่งแซ่บ
อ
อะไรคะลูกอะไรคะ
เสย ไปสองคนอยู่หน้าห้าน
บีมา
อืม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 
กินข้าวบ้านเขากิน
ย่างไหม
อะไรคะลูก
ไปเอาน้ำมาน้ำในตู้เย็น
มีแต่ไก่ย่างมันมีส้มตำ
บอกผมทำเรื่องเลย
ยังไม่รู้อะโทรอยู่
อืม
อืม
ไม่ได้กินนานมากคุณเชียง
โอ้ ไปเถอะครับพี่น้อง
จอดซื้อไก่ว่าซื้อบโดนโทษถาม
เออ
พี่รถชนเหรอสนะ
เออเห็นจอดรถนะ
มันลดต่อกันหลายขั้น
มัน ร้านร้านนี้มันรถจอดซื้อไก่ย่างกันสี่คันสาม
อืม
ไอ้ฝ่ายติ
สี่คัน
จ้าแม่จีไม่ได้จ้า
จ้า
อันนี้ป้าค่ะอันนี้
นี่ค่ะ
พี่สาวของแม่
เอาได้มาหลายอยุติเขาจี้น้ำ
เฮ้ย
เออมึงเกี่ยว
มันตะวัน
อืมเรามาดูของกินกัน
ผู้ใดสวัสดีค่ะน้องนี่จ้า
เป็นบุญเป็นบุญเขาจีน้ำอยู่บ้านนะคะ
เอาว่าเขาจี้มาตะวัน
แมน
อ
อืมื
ม
โอ้คนเขาจี้ก็หลาย
ซุปหน่อไม้นะ
สุด
อันอันนี้ก็มาตะวัดคือกันแมันบ่นี่หรือเมื่อกี้เอง
ๆนะคุณป้าพี่ฝ้ายนะคะ
เอามาจากวัดจ้ะ
แต่เอามาให้หน่อย
ร้านไม่จริงก็ได้หลายเนี่ย
อันหลวงพ่อให้เรียกเอาไหมลูกเอาไหม
อู้เต็มถุงเลยแม่
หลวงพ่ออ่อนม่อมชาติเอาให้
หลายลูกแต่ละคนไปวัดเพิ่นไปกี้ไปพุละหาปั่น
กินบ่เบิดดอกื
อ ม
น้องพอไปกินพุละปั่นแล้วก็
ว่าวันนี้ อันให้หมาหลายเราเด้ยายให้หมาตัวนั้นตัวนี้อยู่พุ่นเอาอันนี้นี่นี่ซุปนี่กินบ่นี่เอา
โอ้อยากกินเขาอยากกินแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออสมตำเท่าไร
เฮียนใดก็เอาไปผู้ละหลายปั่น แต่ว่าหลวงพ่อกินผู้ละปั่นเขาเจ้าก็แค้นล่ะ แม่นำมา
เอาตำสมบ่ได้แม่สั่งแม่พรไปไปไป
ผู้ใดเล่นน้ำดีๆอยู่ในแฟนผู้ใดเล่นน้ำดี
แล้วอีอ้วนๆนี่ล่ะ
ไปไปเอาจากโคกเอาสอง
มาเพิ่นเล่นเบสบอลอยู่
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เอา
ๆน้ำไปใส่มาลามือนี่ฮะ
เอาเผ็ดบ่ เอาเผ็ดครกหนึ่งบ่เผ็ดครกหนึ่งจ้ะ
เอาเผ็ดตรงนึงบ่เผ็ด
พากันไปล่ำใส่มานี่คือได้มาแวะ
เดี๋ยวเด็กหน่อยไปเอาเด้อเด้อตำเลยเด้อสองใส่โอ้ยลูกสาวมันยังไม้ทำร้ายย้อยอยู่
เกษตรสมบูรณ์จ้ะ
มันเจ็บปาก มันเจ็บปากพาไปหาหมอเลยเอาเธอเดี๋ยวไปเอาเด้อตำเลยเด้อจ้า
ลูกเทวดากันมีเท่าไดก็ไปไปบัดข้ามีหมายไปหาหมอบ่กล้าขับรถยันตำรวจจับ
อืม
บัดหมาบ่มีแห้งไปชุ่มแพ้มึงจิมืดจีหมื่นมึงจิปรับกูมืดพอสองหมื่นบอกกันนะ
มาตายวะ
บัดพาเมียไปหาหมอนั่นว่องยันตำรวจปรับ
เออ
เออ
บัดหมาบ่มีแห้งขึ้นรถขึ้น
เออ
เขาไล่สดอยู่
เลยมัน
อืม สุดยอดอีหลีค่ะ
ฮะ
บ่บ่บ่เล่นบ่หัวไปบ่เป็นหยังดอก
อืมแม่น
เอาก็เว้ามวนเนี่ยว่าได้ว่าไดเนาะ
เอาแนวหัวม่วนเนาะแม่เนาะ
เมียเป็นไข้บ่กล้าพาไปหาหมออะนะ แต่ว่าพ่อหมาบ่มีแรง
เออมันมันสิปรับกูบ่สองหมื่นบ่
มันสิปรับกูพอ 20,000 บ่พะนะ
บ้านนี้บ้านนี้ฝากหมอไว้นะหมาไว้นะหมอ
นี่ล่ะ
ปากน้อย
หมาตายดิบัดนี้หมาตายดิบัดนี้เครียดแล้วสิตายดิบัดนี้
หมอ เออ
เสียเงินตั้งสี่พันกูยังให้มากูตายอยู่
เออ มันเป็นตาเว้าตลกม่วนแท้จ้ะ
พ่อใหญ่เลาเป็นคนหนองคาย
เราเป็นคน เราเป็นคน
อืม
แม่ไปเอาก็ได้มีส้มตำมีขนมจีนด้วยเอาไหมไปดูไหม
สุดยอด
เอาแต่ตำบักหุ่งหรือเอาขนมจีนบ่
เอา
มีน้ำยาด้วย
เอาแค่ตำบักหุ่งก็พอแล้วเนาะ
เอาแค่ตำบักหุ่งก็พอค่ะ
เอาแต่ส้มตำใช่ไหม เอาอะไร
ครับ
มีไก่
ไก่มีแล้วตามคือมาสับขนาดสับใส่จานไหม
หลายแล้วอีแม่
กินบักแตงเบิดเป็นลูกค่ะ
เอาส่ำนี้ล่ะ
มาได้หลาย
บีเอา
เบียร์เอารถครับขายดีจนว่าคิดว่ารถต่ำเนาะ
อืม
อืม
บ้านยะสันเหรอ
มากินข้าวเช้าบ้านพี่ฝ้ายนะคะ โอ้ แม่พี่ฝ้ายยังเป็นสาวอยู่
ก็อารมณ์ดีตั่วป้าก็อารมณ์ดี
แม่ฝ้ายอายุกี่ปีนะ
ห้าสิบป้ามันสิเจ็ดสิบแล้ว
เออ ป้าก็เจ็ดสิบแต่ว่ายังอารมณ์ดีเนาะค่ะ
เขาเจ้าอารมณ์ดีเขาเจ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงหยังเป็นหมู่อืม
พู้น ป้าเลาหาแนวมาปั่นพู้น
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้าผู้ใดมากี้งามคือแม่มากี้งามคือแม่ข้อยแท้
บุญข้าวจี่ค่ะ
ไปยายกิดหลวงพ่อก็ให้เขาบาทหนึ่งขนมากขนมากได้รถสามล้อมา
ขี่หมาเบิด
มาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาให้เราเนาะ
เพิ่นเอ้า
เบิ่
ลูกสมุนเพิ่นแล่นนำก้น
บ้านบ้านหนูไว้เลี้ยงหมาหลายคือกัน คนรักหมา
คือเพิ่นเป็นคนใจบุญครอบครัวครอบครัวแม่พี่เพิ่นเป็นคนใจบุญลูกก็ใหญ่เบิดแล้วแหมลูกฟังทางแม่พี่นี่คือแต่ละคนเนี่ยเอาอายุน้อยสุดตีไปเลยว่ายี่สิบแล้วแหม
อืม บ่มี อั่น เบบี๋แล้ว
แม่นบ่มีหลาน
นอกจากสิมีหลานแล้วบัดนี้รุ่นต่อไปก็เป็นหลานแล้ว
อ่าบ่บ่ แม่นก็มีก็คือหลาน
เอาอีหลงเนาะ
แบบนี้
อืมแซ่บเพิ่นก็เลยพากันเลี้ยงหมายามแม่พี่ไปอยู่ไปธุระต่างจังหวัดไปไหว้พระ
อืม
ที่แล้วแบบป้าเรือนนั้นแหน่ป้าเรือนนี้นี่พี่น้อง พี่น้องกันเบิดเดะนี่อ้อมกันเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วบ้านนี้ฝ้ายติดถนนใหญ่เลยนะคะเนี่ย
พี่น้องกันเบิดเดะนี่ พี่น้องที่บ่แม่นแค่ญาติเดะพี่น้องแบบพี่น้องสายเลือด
แม่นหมด อืม
ลูกพ่อแม่เดียวกัน
อยู่นำกันเบิด
แม่นเรือนแม่กับเรือนพ่ออยู่ข้างหลัง ลูกเฮ็ดอ้อม ลูกเฮ็ดเรือนอ้อมพ่อแม่ไว้แล้วเบิ่งพ่อกับแม่ช่วยกัน
ไผบ่อยู่ก็เบิ่งเรือนช่วยกัน
แม่น บ่อยู่ก็เกลี่ยมาให้กันเป็นตาอยากหัวเป็นตาอยากหัว ยามโทรด่ากันเป็นตาอยากหัว มึงไปจั่งใดจั่งบ่รู้จักโค้งจักต่าวซั้นล่ะนี่หมาบ่ได้กินข้าวเดะนี่ ด่าให้กัน
บ่ได้เป็นห่วงคนเดะ เป็นห่วงหมา
บ่ โทรด่ากันบ่ได้มีหยังว่าแต่เลี้ยงหมา
อ๋อ เช้านี้ กินน้ำเลย
บุญเข้าใจอยู่สิ
แม่นเขามาโฮมบุญข้าวจี่เดะนี่
มา สุบุญข้าวจี่พอดีค่ะ
มีสุบานบ่บุญ
พี่ตั้มเอาออกให้หน่อย ร้อน
ไปคุณมา
แม่ไปซื้อส้มตำเหรอครับ
ไปเอาครับ
แม่ไปเอาส้มตำ
ร้านเพื่อนเลา
น้องอยากแฮ่นเหมือนกันน่ะ เอาตัวต้นอยากได้ตัวนั้นน่ะ
เอาปีกไง
เอาปีกก็ได้
พี่ตั้มฉีกปีกให้น้องหน่อยบ่มีปัญญาอีหลีว่ามือบังร้อน
หอดคือกัน
แสดงว่าเพิ่ง เพิ่งเสร็จใหม่ ๆ เลย
เพิ่งปีไปเรียนเมื่อกี้นี้
นี่นะคะ
พี่น้องมันร้อน
มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ
กินข้าวอุ่นๆท้องแล้วไปนอนพี่น้อง
หลับมากับรถ ตื่นมาได้กินข้าวเลยสุดๆ
นี่ล่ะเขาจั่งว่า
วันนี้พามาบุกบ้านพี่ฝ้ายนะคะ
เขาจั่งว่ามา
ครั้งแรกเลยที่ได้มา
มาเรือนได้กินข้าวกินปลาตั่ว
นะคะ
ขนาดเวฟแค่นาทีเดียวนะเนี่ย
สองเดี๋ยวเพิ่มอีกนาทีหนึ่ง
ไปพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแฮ่นกระดูกก่อนบัดนี้ กระดูกปิ้งไก่
มามามาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
ค่ะ